สวัสดีครับ ผม DrVmaX นะครับ วันนี้มาทำเป็น deck profile ของ Dragon World นะครับ เป็นสายของมังกรมิติแล้วก็ Lost World ด้วยนะครับ แต่ขอรีวิวมังกรมิติก่อน เดี๋ยว Lost World จะรีวิวถัดจากอันนี้นะฮะ มาดูกันเลย อันนี้คือเติมของจาก เอส บี ที ศูนย์สอง นะครับผมก็โคตรจะแบบฟาร์มแบบเก่งมากเลยแบบฟาร์มแบบเทพเลยอะ อย่างแรกก็แฟกครับ แล้วก็ใช้ buddy เป็นมังกรมารอเวจี Vanity Kai Destroyer นะครับ อันนี้ขอไม่อ่านเทคนะ เพราะว่ามันแบบมันน่าจะยาวอะครับ เพราะว่ามีมีในส่วนของ Lost Deck ที่ต้องรีวิวด้วยอะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย อย่างแรกผมใส่มังกรมิติ อ่า จุดอันนี้ไม่เกี่ยว อาโกเนีย อาโกเนียใส่สี่นะครับผม ตัวเก่งมากๆ ต่อไปเป็นมังกรมิติ อีละนะฮะ อีละนี่ใส่สาม เป็นไซส์สามนะ ต่อไปเป็นมังกรมิติ อภิสทอสใส่สี่ครับผม สี่ ต่อไปก็เป็นเจ้าตัวของมังกรมิติไซส์หนึ่งบ้างนะ ก็เป็นพิสปาต้านะครับ สี่ ก็แค่นี้เลยครับ ไซส์หนึ่งกับสอง ต่อไปเป็นไซส์ศูนย์ก็คือมังกรมิติโอดิโอสองใบครับผม แล้วก็เป็นมังกรมิติของเคลกายสามนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าแทบจะยกแผงใหม่ที่ผมเคยรีวิว Lost World กับมังกรมิติไปเลย เพราะว่าของมันแบบของหลักๆมันอยู่ใน เอส บี ที ศูนย์สอง อะครับ ต้องแบบ ของ พอของหลักมาเนี่ย ไอของที่ผมเตรียมไว้ก็คือแบบแทบจะแบบโละออกหมดเลย เปลี่ยนใหม่หมดเลยอะครับ ก็ ก็รู้สึกเสียใจนะ แต่ก็แบบเพื่อความสนุกอะแบบมันต้องทำหน่อย มาดูส่วนเวทมนต์กันบ้างนะครับ ใส่เป็น D Suction สาม ครับผม แล้วก็ D Scapegoat สาม จุด แล้วก็อีกใบหนึ่งก็ที่น่าใช้ก็คือ Machining Sacrifice สอง ครับผม แล้วก็ Loss of D สอง D Death Struggle สอง ครับผม Drago Tap การ์ดสามัญประจำดราก้อนเลย สอง แล้วก็อันนี้คือ เอส ซี พี ศูนย์หนึ่ง ครับ ผม <laughs> ซื้อมาแค่ เอส ซี พี ศูนย์หนึ่ง ก็มีแค่สองใบนี้ครับ ก็คือ Decoding นะฮะ สอง ครับผม ต่อไปก็เป็น D Alteration นะครับ อันนี้ยกเลิกการโจมตีแล้วก็ตัดเฟสได้ด้วยนะ เป็นในที่สุดตัดตัดเฟสของดราก้อนก็มาแล้ว แต่เป็นของมังกรมิติแล้วสิ เศร้าเลย ต่อไปก็เป็นโล่เขียวสอง โล่ฟ้าสอง Royal T ใบหนึ่ง แล้วก็อีกใบหนึ่งที่ผมจะใส่อะไรก็ได้นะ ก็คือผมใส่เป็น Dragonic Charge นะ มันได้สองเกตครับ บีลอดง่าย อ่า ต่อไปก็เป็นส่วนของไอเทมครับ ใส่เป็นปืนจิตมิติ ตุลาเคียนะ สามครับผม แล้วก็เป็น ไม้เท้ามิติโพลิเนียใบหนึ่ง ที่เหลือก็ ธงลอดเวอร์ครับผม ใส่สองใบ ได้แค่สองใบ จุ๊บ จุ๊บ ต่อไปมาดูที่เจ้าตัวของ deck Lost โอ้ย deck Lost World บ้างนะครับผม ก็อย่างแรกใส่บัดดี้ครับ Vanity Kai Destroyer สี่ แล้วผมใส่ร่าง ที ดี มากล่องหนึ่งนะ ก็ ติดมาไว้เผื่อเฉย ต่อไปเป็นตัวของ e l a g a t e Delusion สาม ครับผม แล้วก็ Alpha Peck Wall สอง นะครับ จุ๊บ แล้วก็ Del Guy Sasai สอง ครับ จุ๊บ อันนี้ Visual Way Wade Wall อูไก สอง ครับ ไอตัวนี้เก่งมากเลยครับ เพราะมันตีแปดคีนี่แหละ ต่อไปก็เป็น อาโกเนีย อาโกเนียกิล เดที่บารัมใบหนึ่งครับ อันนี้ก็คือส่วนของ monster ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ จุ๊บ ส่วนของเวทมนต์บ้างก็คือ Dimension Absorb นะครับ สาม Dimension Mirror หนึ่ง Dimension Life Stream สอง Dimension Jamming สอง ครับ อ่า Vanity Vanity อะไรเนี่ย Vanity Cell สอง แล้วก็ Dimension Draw จุ๊บ ต่อไปก็ติดเป็นไอเทมใบหนึ่งนะ ปืน Mana Vegilos Red Buster เพราะส่วนใหญ่ก็ยืนพวก ส่วนใหญ่ผมจะชอบยืนเป็นเนี่ย เป็นปืนนี้มันเท่กว่าแล้วมันก็เก่ง ด้วย สองใบสุดท้ายก็เป็น Vanity Zero Blazer นะ ใส่สองนะครับ ก็คือแบบ มันเก่งมากๆ จ่ายสอง จ่ายสามเกตยิงสิบหน่วย โคตรร้ายกาจเลย Lost World ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ